ข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3
วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 นายประสิทธิ์ ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจงนโยบายขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพผู้เรียนของกลุ่มงานวัดและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 นำโดย นายกิตติชัย สารรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 และคณะศึกษานิเทศ นางสาวสิริกัญญา ดอนคอนชุม นางสาวลัคนากร ทรงถิ่น นางสาวระพีพันธ์ โคตมะ ประชุมชี้แจงนโยบายขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพผู้เรียน ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ Google Meet โดยขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพผู้เรียนจากผลการประเมิน RT NT และ O-NET การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss และการขับเคลื่อนการทดสอบระดับนานาชาติ และการนำผลการประเมิน RT NT และ O-NET ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อขยายผลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice และครูต้นแบบของโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ และโรงเรียนร่มเกล้า 2 มาจัดนำเสนอ
วันที่ 21 มิถุนายน พศ 2566 นางสาวซิมิลัน กมลชิต ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนางิ้ว กลุ่มโรงเรียนหนองหาน 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เป็นตัวแทนครูผู้สอนที่ได้รับการคัดเลือก ให้นำเสนอผลการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง หรือ GPAS 5 Steps สู่การสร้างนวัตกรรมของนักเรียนที่มีชื่อว่า ห้องเรียนของฉันเป็นเท่าไหร่กันนะ ซึ่งนวัตกรรมนี้สร้างขึ้นโดยใช้ความรู้เรื่องพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นการออกแบบโดยนำสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวมาเป็นเครื่องมือในการหาพื้นที่ของห้องเรียน
และทั้งหมดนี้คือข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3 สวัสดีค่ะ